สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์โสภาแคนศรี วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาชมฐานการเรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมัน ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นหมู่บ้านตัวอย่างที่พัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในฐานนี้ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมนี้ เป็นฐานวิจัยเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ ที่มีชื่อเสียงในแหล่งนี้นะครับ พวกเราจะได้เข้ามาชมว่ามีที่มาที่ไปของเตานึ่งหรือฐานการผลิตอย่างไร เชิญครับ ตรงนี้คือภาพรวมของเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดที่มีอยู่และใช้ในปัจจุบัน เตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดโดยเริ่มต้นจะเป็นเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดที่ทำจากถัง สองร้อย ลิตรนะครับ ถัง สองร้อย ลิตร ตัวนี้จะสามารถที่จะนึ่งได้ในเวลาอันสั้น เนื่องจากว่าสามารถที่จะให้ความร้อนได้โดยตรง ไอน้ำก็จะผลิตได้โดยตรงเหมือนกับเรานึ่งข้าวนะครับ อันนี้ก็แต่ข้อจำกัดของเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดแบบลูกทุ่งหรือถัง สองร้อย ลิตรตัวนี้นะครับ มันจะสามารถบรรจุได้น้อยประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ก้อน ดังนั้นถ้าจะทำปริมาณมากๆ ก็ต้องใช้หลายๆถังแบบนี้นะครับ ต่อมาเตานึ่งจึงพัฒนามากขึ้นโดยใช้เตานึ่งแบบสี่เหลี่ยม เตานึ่งแบบสี่เหลี่ยม ซึ่งเตานึ่งแบบสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นเตานึ่งที่ใช้แท้งน้ำสี่เหลี่ยมเป็นหลัก แล้วใช้ถัง สองร้อย ลิตร เป็นหม้อต้มไอน้ำ จากหม้อต้มไอน้ำตรงนี้ก็จะต้มแล้วก็ส่งไอเข้ามาเพื่อนึ่งก้อนเชื้อเห็ด อย่างไรก็ตามการพัฒนาเตานึ่งในปัจจุบันนี้มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งที่เป็นแบบการค้าและการประยุกต์ใช้ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดอีกแบบหนึ่งที่ใช้เชื้อเพลิงจากฟืน ใช้เหล็กแผ่นทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ภายในก็บรรจุก้อนเชื้อเห็ดโดยใช้ตะกร้าใส่ก้อนเชื้อเห็ดนะครับ เข้าไป แล้วก็ใช้ฟืนข้างล่างนะ ต่อมาของกระทรวงพลังงานนะครับ ก็จะส่งเสริมกระทรวงพลังงานนะครับ ดูเตานึ่งของกระทรวงพลังงาน ก็จะพัฒนาให้เตานึ่งสามารถที่จะต้มน้ำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งไอมายังตู้นึ่งในบริเวณนี้ ซึ่งสามารถจะบรรจุได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ก้อน แต่ข้อจำกัดของเตานึ่งของกระทรวงพลังงานนี้จะใช้ จะสามารถจะบรรจุก้อนเชื้อเห็ดได้ไม่มาก เมื่อเทียบกับในแต่ละวันที่เกษตรกรสามารถทำได้ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ก้อนต่อวัน จึงทำให้มีการพัฒนาเตานึ่งในระบบการค้าที่มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น อย่างเช่นเตานึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้ในแก๊สก็ได้นะครับ ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิง สามารถบรรจุได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าจะมีปัญหาคือเรื่องของความค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือมีการซื้อขายอยู่ อาจจะใช้งบประมาณที่สูงนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท แล้วมาดูเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดในล่าสุดที่มีการพัฒนาเขาเรียกว่าเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดประสิทธิภาพสูงมาดูกันนะครับ ลักษณะเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดประสิทธิภาพสูงก็เป็นการใช้แก๊สเช่นกันนะครับ เป็นเชื้อเพลิง โดยเป็นหม้อนึ่งความดัน แล้วก็ส่งไอไปนึ่งก้อนเชื้อเห็ด แต่ตัวนี้นะ ข้อดีคือให้น้ำเดือดได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ผลิตได้ไอได้มาก ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิง แต่ข้อเสียก็คือว่ามันจำเป็นที่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่ส่งออกไปนะครับ ในภาพรวมแล้วนะครับ เกษตรกรสามารถที่จะหาฟืนได้ในพื้นที่ ดังนั้นถ้าใช้แก๊สอย่างเดียวอาจจะเหมาะสำหรับผู้ทำก้อนเชื้อเห็ด หรือกลุ่มที่ทำเชื้อเห็ดที่มีทุนที่มากพอสมควรนะครับ แล้วหรือว่าคนที่กล้าลงทุนหรือเคยมีประสบการณ์ในการทำมาก็สามารถจะเป็นทางเลือกได้นะครับ